โดย
เดินทางปลอดภัยเด้อลูก
อ่าได้ไงนะ จำเราเคยไปเลยไปตลอดได้นะ
แม่ก็แนวนี้นะแม่
อืม มันค่อยเนาะอืมค่อย
ผู้หนึ่งนะ
มีทั้งขวดทั้งเจลทั้งปน อ่าพี่น้องเอ้ย
เจียวนี่
อันนี้เจล
เจียว
อันนี้ปน
มันปน
อันนี้ขวด
หัว
นี่เมียง
น้ำแตง
เออมันยังเคยคนจะถามมันยังคือสีแดงๆเนาะ
เอามันมันเลย
มันมันบ่อยู่
บ่เชื่อนะเฮ้ยจิรอมันใช่ชิมันปะนั่น
เอา
จะว่าใช้รหัสอีกจักบ่ โอ้ยโอ้ย โอ้ย ฟับ พี่น้องเอ้ยไปกกยอนี่ นะ เคยสิจำได้กันดีพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าว่าทางเข้าหมู่บ้าน ได้ พี่น้องเอ้ย ก็คือหมู่บ้านนาเพกเท่านั้นเองนะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเอ้ย กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่ คนเด้อพี่น้องเด้อต่อจากคลิป อ่าที่แล้วไปรับน้องสิงไซมาเนาะ อ่าก็เขาจะไปเอาน้องโมบาทนี่พี่น้องเลย อ่าสายสิ่งเขาขึ้นรถเลยจอดบ่อยากได้ไปได้รับบาทนี่ อ่าโหอยู่ทางหลังโห สบายดีเด้อสายสิ่งเด้อ <laughs> อ่า นอนบ่เต็มอิ่มใช่ไหมจักเนาะ อืม ไปไปพี่น้องเลยไปหับน้องโมแล้วก็ ไปเลยบัดนี้ น้องโมก็ โดนๆจะได้ไปเท่านึงเนาะ เพราะว่ามีแต่หมอนัดจะซื้อบัตรนี่ อ่าสองเดือนกว่าแล้วมั้ง เราไม่ได้ไปพี่น้องเลย อ่าตัวนาน้องเว็บ หัวชิโกหัวชิไข่เต็มกันนะ ก็คือ เออ ทางยากพี่น้องช่วงนี้ก็ฝนตกลิ้น อ่าแต่ละมองแต่ละวันนี่สุดโหดเลย ไม่อยากให้ว่า โอ้รถไฟจะจอดทะเลทะเลอยู่พุ่น เออบ่มีป้ายบัดนี้ อืม รถซื้อใหม่บ่หนูฮอดป้ายเนาะ ผู้ใดได้เอารถใหม่บาดนี่ อ่าตัว นี่ก็รถรับซื้อของเก่านี่เอาไปพ่อใหญ่ เฮ็ดแนวใด เจ้าสิเบิ่งข้อยหยังเจ้าขวงลำปานนั้นจะให้ข้อยไปแนวใด <laughs> เออ ไปบ่รอดบ่หรือว่ากลับออก ยังบ่รอดแหละอยู่ทางหน้าพู้น บ่ได้แท้ มันโหดเลยพี่น้องเอ้ย โหดกว่าทางเข้าบ้านน้องสิงไชอีก เข้าไปในผู้มันธรรมดาเนี่ยมันไปบ่อยากได้ แต่โฟร์วินเนี่ยไปได้อยู่ อืม โอ้ รถผู้ใดเด้ซื้อรถใหม่ยังบ่ทันได้มีฮอดป้าย อ่าผู้เบิ่งทางหน้าผู้ เนาะ ไปบ่ได้พี่น้องเอ้ย เรียบร้อย มุนนี่ปุ้ยเละตุ้มเป๊ะ อ่าสุดอยู่ตอนนี้ อืม โป ปอทางไป นั่นก็บ่ปาน อืมแป๊บหนึ่งเด้อสายสิ่ง ไปหับน้องหมูก่อน งามเนาะ นี่ได ยิ้มไปเปื่อยแท้ ฮะ ไป เที่ยวขอนแก่น โดย สบายดีเด้อ โดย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 
เจ้าพ่ออยู่บ่ เอฟ ซี เมื่อกี้นี่
เอฟ ซี ใช้
อ้าวเพิ่นย่างมารถท่วงข่อยข่อยรถดีใจวัดบัด
อ่า
คักๆว่าบ่เตียงว่าว่าซั่น
อ่า
เฮ้ยเราบ่ได้ว่า
โอ้ยบ่แม่นว่ะ
เราว่าบ่เตียงค่ำเหรอ
อืม
โอ้
บ่ใช่แท้ทองน้อยใช่คำเหรอ
อ่า
เอาบ้านเฮาเกินคำดีถูกแล้วเห็นว่ากันเนาะ
ถือบ่
ถือ
บ่เตียงค่ำบ่เหรอวะบ่ได้ข่อยว่าตูนได้เหรอวะ
อืม
อืม
นี่ก็ออกตัวเองโพด
เอาก็บอกเรายันเราบ่จักเนาะ
โอ้เถื่อนโอ้ย ไหนเนาะ
อืม
จักว่าเราจกขาหมูน้ำมันให้ไปก่อนกันเนี่ย้
โอ
อยากบอกยาวเนาะ
อ่า
มีแต่ว่าในนี้
มีแต่ผลประโยชน์แอบแฝงเลยดิ
เออ โอ้ยพวกละอันนี้
อืม
เฮ้ยจัด
เอาเดี๋ยวไปหากระต้มขนมให้ทั้งน้องต้าเพิ่นก่อน
บ่เตียงค่ำก่อน
อ
พี่น้องเอ้ยื
มเอามาได้ก็มีก็ได้ อ่า อืม เอฟ ซี ขี้เหงื่อบ่
เออนั่นแหละ
เลย
อ๋อ
รู้จักแล้ว
ฮะ
จักรู้จักแล้วบ่
บ่ได้รู้จักได้เห็นแล้วขับรถเห็นแล้วเบิ่งคักอยู่กิน
มา อ่านตากินข้าวอยู่พุ่น
เออกินข้าวฉันแล้วก็ไปกันเด้อฉัน กินข้าวไปช้างตะเวนตะเวียงแท้
เราขวดที่เราถ่าเจ้าได้
ฮะ
โง่นะ
เออคือใช่ไหมไป <laughs> เบาไปฉันก็คืออยู่ อ่า วันนี้จะกินป่นกบน้ำเบานุ่มเลยนะ
หมดเลย
อ่า อุ้ย
นาพุ่นแล้ว
มายามไรก็เมียมิแต่ว่าไปใช้เบ็ดกบ ไม่ได้กินน้ำจักเทื่อ
คนได้ครบเจ็ดตัวเมื่อคืน
ใช่ไปได้คือว่าได้เจ็ดตัว
ว่าแล้วมัน
ค่อยไปใช้แต่เก้าไปปักเบ็ดยามกลับบ้านก็ได้แล้วชิบประตูนะ
เออมันแล้วแต่เก่าเนาะมันหลาย
<laughs> เออมันดับหมดหรอบ่ เออ
คนประมาณเลย
เออ
ประมาณ
ตั้งเป็นน้ำข้นบุมานนี่นะ
ตอนนั้นก็ได้อยู่ชาวป่ายมัน
พลักจักบ่
ว่ามันมัน
มันชินก็บ่ <laughs> หาเปล่าตีมันชินมันพอน ไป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 ครับน้องโมไปไปเฮ็ดน้องโมเด้อ อืมอืมอืมไปเยี่ยมสิคำสิมืดก่อนพี่น้องเอ้ย ขอว่า รถไปเด้ซื้อรถใหม่ยังมีป้ายนี่วะ
โอ้
เออ
คุณว่า ก็เห็นว่าคลิปบอกกล้องวานนี่นะ
ไปเฮียอยู่ใช่น่ะ
บ้านย่างสูง
อืม จักไปช่างอันนี้ก็โอ้ย เออ เออสิบ่ได้ไปง่ายดอกมื้อนี้เบิ่งคักแล้ว
เอาเพิ่นเฮ็ดพาข่าวถ่าเจ้าโดยเฉพาะ
ตุกยังกินข้าวกินน้ำอยู่ โทษแล้วอันนี้
จังไดก็ทำได้จะกินข้าวก่อน
แม่นดอกเจ้าหัน
โอ้ตามเตียง
ใช่มุกเจ้านะยา
บ่นะบ่ได้มุกนะนี่เบิ่งนะนี่
บ่เจ้าเนี่ยไปวางแผนเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง
เราเฮ็ดไว้แต่วานนี่
ไปจ้ะบ่กินเงี้ย
วานนี่ไปพูด
เออ โย่เนาะ บ่เออไปแล้วข่อยบ่ไป
เอาสบายดี
สบายดี
สบายดีคือกันเนาะ
โอ้อุ้มยังเคยนี่
เอานี่แล้วข่อยว่าอยู่เฮ็ดไว้แต่วานนี่
ก็เป็นจะเสพไปเลยเนาะ
เห็นแล้วเจ้าบ่มาบ่ได้นี่
อืม
เราค่ายเด้
ไปแม่จะไปเอิ้นพูดมันเอิ้นแล้วลงมาแน่ฉัน ปิดรถให้ข่อยแน่คำบอกไปฉันกันเดินมาแล้วอยากกินข้าวน้ำ
กินข้าวก่อนมากินข้าวกันเด้อ
อืมคำบอกไปฉันกันช่วงชี้ยาวอยู่เบิ่งคักแล้ว อ่า
ไปหาเราเราก็ย่ออยู่ก็กินเราก็มา
หาไปน่ะอ๋อ
ประตูนะ
อืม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  เออข่อยก็บ่รวยปานนั้นเฮ้ย <laughs> ก็บ่ได้ข่อยแน่เห็นว่ากะ
เนาะ สิ่งเรื่องแค่นี้
เออ เฮ็ดให้กว่าเข้าวงการใหม่แท้เบิ่งเฒ่าเฮงนะกะ เออให้บอกอยู่ โอ้ยอันดับเบอร์สองได้เจ้านี่ยังให้บอกอยู่
จุดจ่อย
เออเบอร์เบอร์สองคิวอยู่ ว่า
เอา อันนั้นแดงๆนี่บ่แม่นหยังไอ้น้ำมันมันนี่ อืมน้ำมันน้ำมันมันกี่ดอก
อายุสำคัญบ่จ๊ะ
ฮะ เฮ้ย
น้องโมกับ
ซ้ำกันสักสองปี
แม่นจะบ่
เออ
สิเสี่ยวกันเลยบัดนี้
เพื่อนมาหาเพื่อน
สบายดีเด้อบ่เตียงเด้อ
สบายดีพี่น้อง <laughs> มียังกันมียังกัน
ดีเนาะ
ไผ่ผูเคนวะ
โอ้แดงมากเลย
เอาแซ่บแซ่บ
โบแมนนี่นี่นี่
อ๋อนี่วะ
เออ
โอ้โอ้ตื่นมา
เฮ้ยเฮ้ย เออมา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 
มากินข้าวไหม
ลูกหล่ะมานั่งกินข้าวก่อนลูกหล่ะ
มามามา
มานั่งพี่มานั่งมีโต๊ะ
มานั่งมานั่งรถพ่อ
นั่ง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 
มานั่งมานั่ง
กินแล้วบ่ข้าวมาแต่เฮือนน่ะ
กินแล้ว
อ้าวอันนั้นข้าวอยู่บ้าน น้องหอยนี่น่าเพกได้มันคน
อันนี้น้องหอยไอ้โมเมน
รั่วเลย
สบายดีตู้สบายดีสบายดีล่ะเด้อ
เอ อ
จักแล้วติบ่
เออ
เออ
อันนี้บ้านน้องน้องไอ้บ้านน้าแพกทำไมบ้านน้องหอยเนาะมาบ้านน้องหอยกินข้าวบ้าน
ช่างอันนี้ก็เข้าเบิ่งได้ทางจนมุนฮอดว่ารถเพิ่นเข้าได้ก็ยังว่าผิดว่าถูกอยู่
มีอยู่ว่าจิรอบ้านหนองหอยพ่อ
มี
มีกันแล้ว
เว้าละ เว้ย
ต่างว่าแท้เจ้ากันเนาะ
เราให้คอยทุงหูหิวนึงมื้อน่ะ
อ๋อแม่นบ่
เออ
เออกว่ากินมันสด
มันเท่ามีเพิ่นได้กิน
ลงมือลงมือ
มาแม่น่ะ
มาไหมหนู
จะภาพแล้วลงมือก่อน
น้องหมู
หืม
อืม
จะจะภาพได้โซนกินเนาะ
กินเลย
อืม
บ่กินได้จ้ะบ่กล้ากินนะหมูเห็ดแบบนี้ อ่าเอาไปใช้ยาเบื่อเขาไปสิจักเนาะ
บ่ข่อย
เออ
ข่อยข่อยคำเบื่อข่อยข่อยลงก่อนหมู่แล้ว
ฉันจะกินตอนไหนน่ะ
ข่อยซิมเบิ่งซื่อ
โอ้ เหมือนมันออกฤทธิ์ชาเด้วะเนี่ย
อ๋อ
เออ
แม่นั่นคือคือเบื่อเฮ็ดดิ
เออคือบ่เฮ็ดน่ะ
ทุกอย่างได้ข่อยบัด
เรียบร้อยข่อยบ่เอาเมื่อล็อกมื้อนี้
อ่ะลองดูหน่อยพอลองกับบ่กล้า
เนี่ย
เฮ้ยบ่เป็นไรแล้วล่ะ
โอ้
เออ
บัดแฉแล้วลองบ่น่ะ
เออ เออมึงเนี่ย ช่วยเลยเนาะ อ่าเอาย่านบ่ย่านบ่เออเลาะเลาะก่อนเลาะก่อน
อ่าอ่าเนาะไปเลาะกันก็ได้เนาะ
อ่า
มาซะบ่เตียงลองก่อน
เจ้าเบิ่งเนี่ยตั้งหลายชีวิตก่อนจะพาไปห้องหมอนี่นะ
เฮ้ยหัวหน้าทีมย่านหยัง
เออหัวหน้าทีมอยู่ตรงนี้ขับรถเป็นบ่ เออ
มันเห็นช้อนกันอยู่เป็นอยู่ดอก
มา อืม มา
เอา
เอา
เอาลงมือกิน แล้ว
สิตายให้มันตายรถฮอดมือตายมันบ่ตายหรอก
อืมแม่นอยู่แม่นอยู่
เออมันยังเคยคนจะถามว่ามันยัง
บ่มันคือมัน
คือสีแดงๆเนาะ
เอามันมันเลย
มันมันบ่อยู่บ่
บ่เชื่อนะเฮ้ยจิรอมันใช่สิมันปานนั้น
เอา
น้ำมันเด้สิน้ำมัน
อ่า
อืม
น้ำมัน
บ่
น้ำมันทอดได้
เอาเป็นคนแจ่วบ่บ่ได้บ่ได้ทอดใส่น้ำมันต้มแจ่ว
บ่ บ่จะมักพริกนะนี่
พริก
น่าว่าน่านหัวเลย น้ำมันมันสีแดงเนาะ
อ่า
เอาน้ำมันมันถือก็มาพริกเนาะ
มันต้องเลี้ยงไงติ
บ่นะแม่เฮาก็แจ่วให้กินอยู่มื้อเช้านี่คือบ่แดงจ้ะจิรอคนในบ้านบ่เฮ้ย
เออแม่นเลย
เนาะ
แม่นเด้อันจิรอนะเพก
เอาแม่นอีหลีมันคือคน
เอ๊ะบ่มันมันก็ขาวเบลออยู่นะ
เอ้าคนคือกันเห็นบ่ น้ำมันคนสัวสวดบ่คือกัน
บ่ว่าบ่เฮ้ย
เอ้างัวคือกันเด้งัวแต่ละบ้าน
เออก็แม่นอยู่มันก็จิตรอบ้านโคกที่เห่งจิตรอหน้าแพกที่ไข่ที่บ่มันก็เป็นไปได้บ่
เอ้า อาหารการกินบ่คือกัน
เอาเอาเอาตรงหมักพริก
อืม
สังเกต
มักพริกนี่มักพริก
สังเกตแต่ละไม้ยังบ่คือกัน
มักพริกชุก
เอาหมักพริกชุบ
เอ อคำว่าไปซั่นน่ะคือ
แดงนี่นะ
เจ้ามัก
อ่า
จิต
จ้ำเนาะ
เจ้ามักบ่ายบ่
โอ้คุยข้อย
เอาว่าแล้วก็งาตุ
อือหือ
เอา
เอาๆกิน
กินกิน
มาเจ้าพี่น้องเยอะกินข้าวนำกันเนาะ
มามากินข้าวกินข้าวมา
อืม
น้องโม
เลย
อืมกินข้าว
หกคนเนาะบ่เตียงไปรอบนี้
หากันกินกินนี่นะ หากัน
อืมหกคนเนาะไปรอบนี้
มาฉันน่ะ
แม่ง
กินได้สบายนี่
เอาคนคือเก่า
เอาเอาเอาโอ้โอ้ตากล้องเอา
แบบที่ได้บ่บุญเลยก็เฮ็ดมื้อนั้นน่ะ
เนาะ
ป่นยังบ่น้องมื้อนั้นป่นกบเนาะ มาเจ้าเจ้าบ้านมันอยู่นี่แหละหนูไม่ป่นกบมันไม่ต้ม
อืม
เจ้าบ้านจับกล้องให้รถ เลื่อมมันก็แค่ก็เฮ็ด <laughs> กับน้องมิก
เพิ่นบ่เพิ่นบ่กินบ่
เอาเลยเอาเลยเยอะ
แล้วประตูแล้วว่านะเห็นบ่เตียงแล้วว่ากระเพาะกระเพาะเรากัดกัน
มามามา
หน่อไม้ใช่เด้แล้ววะ
มาโต๊ะโต๊ะ
อืม
มัน
เอากินโต๊ะ
จักอยู่มันเจ็บแต่มันอยากได้แต่มันแซ่บเนาะ
อืมครับอ่ะ
หน่อไม้ต้ม
ให้คนอื่นมากินบ่
ก็กินอยู่นะ
อืม
อืม
อ่า
อ่ะไปกินก่อน
แบบเก่าเอ้ย
อืมของครับอ่ะ
ใส่หลายแซ่บหลายนี่นะ
เอายังไม่
โอ้ยคักแล้วแจ่วปลาแดก
มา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 
ทานเอ้ยกินข้าวเด้อ
อืม
อืมสต๊อกอ่า เนาะ
เอา
อืม
มีทั้งขวดทั้งเจลทั้งปน
ก่อนนะบ่ติ
อ่าพี่น้องเอ้ย
แจ่วนี่
เออถามประตูแล้ว
อันนี้เจล
แจ่ว
อันนี้ปน
มันปน
แซ่บอยู่บ่
อันนี้ขวด
หัว
นี่เมียง
แซ่บอยู่บ่
น้ำแตง
แซ่บแซ่บ
เมียป่นให้กินเรื่อยอยู่บ่อยู่บ้าน
อืม
อืม
ก็เรื่อยอยู่
เรื่อยอยู่เนาะ อยู่แถวบ้านเจ้าก็หลายอยู่บ่
อืม
อืม
ตายอยู่นะเอาอ่ะ
อัน ที่ไปที่มาคำว่าบ้านหนองหอยนี่หอยหลายบ่พ่อหรือว่าแนวใด อ้าวเอาไป
มันเป็นบ้านตั้งแต่ดึกดำบรรพ์พี่เลย
ดึกดำบรรพ์เลยบัด
บ้านอยู่มันแคมทางมันอยู่บ้านตะกี้แล้วมันอยู่บ้านเพียงผากโพนผางมานะบ้านน้อยๆนั่นนะ
อืม
จะนองนะบ่
มันเป็นหนองหอยบ่
มันเป็นนองบ่
มันเป็นหนองมันเป็นหนอง
นองนั้นมีหอยลายบ่
แล้วบ้านนี้ จังว่าแท้เนาะตะกี้
เออเราก็บ่รู้คือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
อืม
แล้วบ้านนี้มันย้ายบ้านไป
อืม
แตกบ้านนั่นตะกี้นะมันเป็นการเว้า
ตะกี้น่ะเป็นบ้านเดียวกันบ่ตะกี้น่ะ
อืม
อื
อืมเป็นบ้านเดียว
ม
เพิ่นย้ายออกไปอยู่พุทธเนี่ยก็เลยใช้น้ำเก่าว่าบ้านหนองหอยอันเก่า
อืม อืม
โอ้
ก็จะมีหอยแหละบ่เตียงบ่
อืม
แม่นหอยต้องหลายแหละเนาะ
อืม
มากินนะอย่าเกรงใจนะ
อืม
เอาๆๆแต่เนาะบ่ยาวสต๊อกก่อนแต่กินข้าวก่อน
คุยก่อน
ใช่จังเฮ็ดขี้ร้ายอี
ข้าวเด้
มากินเฮือนเพิ่นก็บ่ได้เกรงมุกเกรงใจกิคุยเอาคุยเอา กระจงไว้ให้เจ้าเฮือนเพิ่นกินดีกว่าเนาะ มาตู้กินมาตู้
มามาตู้มา
เออแล้วแน่น่ะ
แม่นน่ะ บ่ได้เรากินน้ำข่อยอยู่ได้มื้อนั้นนะ
แม่นบ่
ว้ายมีแต่ว่ากินได้เลย อ่า
กินกว่าคืนบ่
พวกของมักเราได้น่ะ
ปากแดงครึ่ง
แม่น
อืม
ขออนุญาตตัวนี้แล้วคนเฒ่า
เนาะ
ว่ากินหั่นกินนี่นะเจ็บแขวแขวแมง
แม่น
แขวบ่มี ไปเคี่ยวเปลือกคูดเด้เข็มเข็ม
ตัวนี้คัก
มาเข่าที่ว่าแข็งเนาะ
<laughs> มามาพี่น้องมาไปจวดจวดน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อของมักขาดอยู่อย่างหนึ่งถ้ามีหน่อไม้ต้มมาสักตู้เว้ยสวรรค์ชั้นผ้ารถ
นั่งใกล้คนฟังไทยแล้วบัดนี้
อืม คัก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 อืมบ่ได้ประธานเพิ่นมักมากินน้ำลังดอกพี่น้องนี่เนาะ
อ่ะ
อ่า
ไอ้กูกินยีบก่อนเดินทางไกลเด้อื
อ ม
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อิ่มมาแล้วบ่
หืม
อิ่มมาได้
โหอิ่มแล้วเจ้าก็เบิ่งกว่าเจ้าก็นี่ผู้
บ่
<laughs> จนหลอนแค่ๆอ่ายังดีได้เหลือไว้ให้เจ้าอยู่หั่น
เนาะ
เบิดแล้วบ่ติน่ะตุมาภายในโอ้บักหลายหั่น
โอ้ ยทำจะกินเหรอได้บ่ได้เนาะมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวน้ำกัน
อืมอืม อืมอ่า
นี่
อ๋อตู้
เอาเลยอ๋อมีการขโมยบัตร
บ่ธรรมดาได้ก็แต่ล็อกรถน้องหมูฮะ
โอ้
ของเจ้ามีบ่ประตูน
บ่
นี่
เครื่องนึงนึงไว้
นี่
มันล็อกแล้วบัดนี้ปิดเสียงมันบ่ได้บัด
โอ
ราคาตัวนี้นี่
้ ใช่ชื่อไม่ใช่นี่
รุ่นนี้นะชื่อให้ได้
ฮะ
เนาะจะได้
จะว่าใช้รหัสอีกจักบ่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาทางนี้บัดนี้
สบายดีเด้อ
โอ้สัญญาณกันขโมย
อื ม
เอาที่ล้างก่อนอ่ะ
มันต้องได้ฉากแบตบ่น้องนี่
บ่มันมีลูกของมัน
เบิ่งดู
มีลูก
โดยมีฐาน
มีทานบ่ทานเบิดเด้อต้องเปลี่ยน
ซื้ออันเท่าไหร่นี่น่ะ
แสนปลาย
เสียนปลายพอชื่อนี่เนาะ
แสนปลายนึงบ่ซื้อโอ้นี่
เห็นตั้งแต่ตอนแรก
แต่เฮาก็จะซื้อมาลูกมันก็ยังพันหมดดอก
ไปหาเดียนเบิ่งเงินครัวรถ
อืมฮะ
เออมันเป็นไอ้นี่เนาะ
เออ
ว่าง่ายไก่ย่างมาตำนี่ก็ห้องเลยเนาะ
ห้องแล้ว
ตัวนี้พี่น้องเอ้ย
เราไว้ไม่เรากินไปจักเกิดแล้วเรา
อื
มันบ่หมดเนาะ
ม
ต้องถ่านเบิด
เบิดเบิดเบิด
โอ้จะกินแล้วบ่
แล้ว
เอาเอา
กินแล้วบ่โอ้บ่เป็น
คือว่า นี่มีเนื้อมาต้องแม่น
ไม่เขาเล่นแล้วจ้ะ
อ่า อันนั้นรถพี่น้องเอ้ยโอ้ในเรื่องอยู่เลยนี่
บ่ทันนั่นแหละค่อยว่าข้าวยังก็ได้
ทันอยู่ไหน
ฮะ
ทันอยู่
โอ้เป็นขี้เงินได้
หืม
เอาเอาเอา
อายุ
ทานป้องกินน้ำลังวันนี้ประธานป้อง
คำเลยดิ เจ้าสบายดีเด้อ
อ่า เออ
ยังหมดยังหมดอยู่พากันจบบ่
ยัง
ยังแล้ว
ทานป้อง
โอ้ยหมดแล้วนี่
อ๋อเรามากินหลังเขาจะเบิด
อืม
กินลายดีเนาะไอเดียนี่ก็ได้
อ่าเอา
เอาเอา
ทั้งเตี้ยทั้งป้อง
ว่าเอาแล้วนะเจ้าน่ะ
อืม
ได้ใจเจ้าช้า
อ่าเขาให้แล้วไม่ธรรมดานะ
เสียใจข่อยยายมันหรอก
อืม
เราให้แล้วว่าตาเตี้ยนะ
อืม
บ่ว่าบ่ให้บ่ว่าว่าข่อยกินดังกินลายนะ
เห็นว่าหมอจันว่าอะไร
อืม
อืม
ก็ได้แล้ววะหมอจันโจรนี่จะฆ่าใช่หรอ
เนาะ
<laughs> มันก็มีล็อกของมันอยู่เลยเนาะ
ว่าได้ได้อยู่หรอแบบหนึ่งเราเป็นคำบอกว่าบ่อยากให้บอกนะหรอ
เออ
จันจุน
แต่หมูว่ามันมาคักกว่าดีป่ะเออ
โอ้ยไหวก่อน
อันนี้กับจีราคือกันนี่
อืม
เฮ้ยบ่ซื้อแล้วค่อยเลยเอาละ
บอกว่าเตี้ยบ่บ่ปานใดบ่บ่ป้อง มันชิ้นเด็ก
สบายใจหมู่พ่อเนาะจุเนาะ
ต้อง ต้องต้องมีกูหันอีกนะ
ต้องมีก่อนเนาะ
ต้องมีอะไร
เออถ้าว่าถ้าว่าที่ที่แบบนักกันต้องมีกูหัน
อืม
เนี่ยตื่นต้นบ่
เตี้ยเตี้ยกับป้อง <laughs> มันดุเลยนะเตี้ยกับป้องเนาะป้อง
ต้องเนื้อใหม่ๆบ่
เตี้ยอืม
นะหมู่เบิ่งเขากินข้าวยากนะ
มาเตียงเขาคนนี่เลิกได้คนนี่เนาะ
อ่ะบัดหมู่เบิ่งบ่สิว่าหมู่ให้นะ
บ่ชื่อว่าชื่อว่า
เออ เครียดช่างกันบ่ใช่ว่าอีกแล้ว
ชื่อว่าชื่อว่ากินได้เด้อว่าหาเอาเด้อ
อืมคิดเอาเอง
ว่าแล้วแต่หามาดังหมู่ว่า
อืม
กินไรบ่ครับหมอ
อืม
เอาออกเดินทางบ่บ่เตียง
เอาแนวมันได้เหรอคำนะ
เพื่อ
อืม
ขับรถผู้เดียวครับพี่น้องเลย
ทำแล้วบ่ขับเปลี่ยวเนาะ
อืม
หืม
เนาะ
กันนั้นแหละ
จักยังไงจะขับที่เคยขับรถสองคนเนาะ <laughs> อันนี้ก็ว่า
ยังเว้นเพิ่นขับสองคนเนาะไม่ได้เปลี่ยนกันขับอะไรกันเลย
เออ เนาะเออคนก็ว่าคนก็ญาติกันได้ขับรถสองคน
ขนาดขับเครื่องบินนี่ผู้เดียวบ่
เออ เออสองนะ
สองบ่
สองแม่ อืม
ต้องไปครับสองคน
สองแม่สองสองสองกับเครื่องบิน อืมเพราะว่ามีมีผู้สำรองเด้แต่ผู้หนึ่งผู้หนึ่งแบบ แบบว่าไงควบคุมได้เบิดทั้งสองอะนะเดี๋ยวแต่ผู้หนึ่งมันมีเหตุฉุกเฉินกับผู้นี้ก็ไปต่อได้
อ๋อ
อืม แล้วก็มีกัปตันสำรองอีกอยู่ข้างใน อืม
นะ
มา อะไรว่าเครื่องบินนะช่องแต่รถนี่ยังไม่เคยเห็น
ไหนละจักเด้เคยอยู่ได้ครับ
เฮ้ยครับเราคนข้างที่บ่
บ่
ฮะ
จะขึ้นจะขึ้น
เฮ้ย
แล้วก็จักกะจับเลยครับนะ
บ่มันก็เก่าแล้วนะ
อยู่เนาะบาดมันเถื่ออีกคนนึงขาบ่ถึงนะ
อืม
สอนขับรถอีเด้ได้อีได้บ่เตียงเคยเฮ็ดอยู่
รถใหญ่ได้เฮ็ดได้ใช่ป่ะนี่
รถใหญ่กับผู้นึงจับลงมาได้
ผู้นึงเข้าเกียร์บ่
ผู้นึงเขากิน
เฮ้ยเฮ้ยเสียช่องอยู่
แม่น
โอ้ตายผู้นึงนี่
ได้อยู่นะเคยอยู่
บ่ได้นะ
ฮะ
ผู้หนึงอันน่ะจับ
บ่รู้มันจักจังหวะกันนี่เนาะ
เอ้ามันขาดอยู่กับผู้หนึง
อืม
บัดหมู่บ่เหยียบขาดมันดันหมู่ไปบัดนี้เนาะ
เอาก็ต้องให้ให้ผู้บงนะเหยียบได้ผู้นี้เหยียบแล้วก็เอาเข้าเกียร์ทางนั้น
จะบอกกันน่ะเนาะ
โอ้ตายลำบากเลย เช้าเช้าเช้า
เอาเอาไปลองไงบ่เห็นบ่หัว
อืม
เนาะเดินทางไปขอนแก่นอีกรอบที่สามเนาะบ่เตียง
แมน รอบที่สาม
รอบที่สามสำหรับน้องน้อยเพิ่น
รอบนี้ก็ไปรุ่นไปเบิ่งน้ำกันน้องโมนี่จักรอบที่เท่าไหร่เลย
โอ้นับบ่ฮู้กัน
นับนับบ่ได้เลยตั้งแต่เฮือนจนเพดังนึง
แม่น
เอาดีกี่เฮือนอยู่ในเลยตุ เฮือนอยู่ในบ้านพุ่น เออเพหลังนึงเนี่ย
แม่นแม่นกี่ในบ้านเพิ่น
กี่เฮือนหลังไงนึง เพมาเด้อเอาออกมาเรือซะนี่
มันเรืออะไรน้อย ของแนวแขวงเราปู่เราไปผากไม่หักแล้วนะ
น้อยลงวันนี้ ห่าน อืม
เอาตาเลยน้องโม
มีของฝากของต้อน
แนวมันแล้วมีแล้วก็ไปต้อนเนาะ
อืม
ปลูกเองฝากเอง
ช่องหาพี่ช้างใช่อยากได้ของต้อนได้เพิ่นกันเนาะบ่งามเพิ่น
มีแต่คนบ้งแน่เลยแม่ดิ
เฮ้ยช่อง เมนแล้ว
บ่ เออบัดแต่บ่
เออเออเออจักจักวัดคนไว้นะบ่เตียง
เอาไว้ก็ฮู้ว่าจะมาไปแล้วไผแต่ละมือแต่ก่อนน่ะโอ้ยก็จักไปแล้วเออ
บ่ต้องเอารถก็คือบ่แม่นติ
หัวมันก็คิดผู้นั่งมันนั่งกันคิดนี่คิดยัง
ปั๊บปั๊บปั๊บลงโม
ไปเถอะเนาะ
มาป้องเธอเธอถือเนี่ย
มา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 น้องมา
ถือตัวนี้ซะ
เออ
โอ้ ไงกันถือเนี่ยกินอีกเนาะ
เออ
ว่ามันนักดิ
เอามามา
อืม
โอ้น้องน้อยไปอยู่พุ่นเนาะ
เลย
น้องกันนะ
มันอยู่ชื่อบ่ได้ได้นะ ถ้าจะตั้งฉายาให้ชายจวด
บ่อยู่ชื่อนี่ให้
บ่อยู่อยู่ชื่อนี่ให้ได้ต้องไปคือรถนี่คือกัน
รถต้องไป
เออตีนรถนิ่งนี่ให้ ถ้าตีนรถปิ้นไปแล้วบ่ให้เงียบ อ่าบ่นอนแต่บ่ให้ตามองมองอยู่หั่นแหล้ว เออเพิ่น
ฉันสิได้ใส่ยาติ
เออเพิ่นว่าชิงชัยชายชิง เออตั้งชื่อให้เพิ่นไผแดงก็บ่ให้จอด <laughs> ตายเดี๋ยวเอากันตำรวจจับเดี๋ยวเอาแล้วแบบนี้ว่ะจอดบ่ได้ เออไฟแดงไฟหยังก็อย่าจะต้องไปตลอดนะเดี๋ยวนี้
มามาต้องมา รถคือรถบาทนี้ไปบ้านนั่นกันเลย
เอ้าตีรถหัวบ่
บ่
ต้องไปไปน้ำเพิ่น
ขอรู้ว่าจะซื้อรถใหม่บ่บุญเลย
ไป
เราขอรู้ว่ารถไผ ชื่อรถใหม่เลยนี่มึงมีป้ายตัวป่ะ
ป้ายตกน้ำมานี่
เออ เออเพชรได้น่ะ
เอ้าน้ำมันลาย
ทิ่มแล้วเนาะ
มันอยู่หน้ามันหลุด
ยังเคยทันได้มาไปสั่งกับพวกนี้ขนาดคาไปก็
ขาไปบ่นี่นะ
ดูสิเต็มรถ <laughs> ในเครื่อง เนาะ
ของของไฟของมันเด้
ตาย
ฮะ
ไฟของมัน
อ่าตัว
เต็มเลย
อันนี้กุ๊บกุ๊บเบียด
ธรรมดา
กูเบียดยังกับไปอยู่
ฝาก เอฟ ซี เอฟ ซี อยากได้
โอ
โอ้ใค้รอยู่ฉันก็ชื่อไปอยู่
อืม
อยู่ไทยบ่ได้มีเนาะ
บ่เตียงเห็นแต่เพิ่นคอมเมนต์มา
บ่มี
โอ้มีเลย
นั่นแหละประตูนั่นแหละ
แม่นบ่เอ
แม่น
บ่
อเพิ่นคอมเมนต์ว่าโอ้ยลงไปชื่อ
อืม
กูเบียด
ไปให้นี่เด้อว่าซั่นเนาะ เอาสบายดีเด้อสบายดีทั้งบ่เตียงน้อง
โดยสบายดี
โดยเดินทางปลอดภัย
เมฆน้องโมนำเด้อ
อืม
เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ
เจ้าเดินทางปลอดภัยเด้อ บัดสุขุทุกคนนั่นแหละเนาะ
ใส่ใส่จวด
อืม
ให้เชิญ
มีข่าวดี
สิ่งใส่สายชิ่ง
ใส่จริงบ่
อ่า
ไปจะชิ่งบ่ชิ่งเนาะก็ได้
แต่งฉายาใหม่
<laughs> คำนอนอยู่ว่าให้วะ
เออกับบันให้บันบ่นะแล้วกันนะ อ่า
ไปเดินทางปลอดภัยพี่น้องไป
ไปไป อยู่ดีมีแฮงเด้อบัดนี้เด้อ
เดิน
สบายดีสบายดีบ่บุญ
เดินทางปลอดภัยเด้อ
สบายดีบ่ตูน
เจ้าเจ้า
อ่า
เพราะว่ายังอีกไกลได้พี่น้องเอ้ย
คอยมีข่าว
ไปน้ำบ่รอบนี้
ฮะ
ไปน้ำบ่
แล้วมันเต็มแล้วก็ดา
อ้าวก็เว้ากันนะเด้ถ่ายเด้
ติดเอแล้ว
มีหม่องอยู่นอนสบายอีก
ขอย้ำมันสิ
ติดเอมาได้ไหมคุณรถนี่
เอาไปไหม
เป็นพระที่อยู่ไกล
ตู้
หึ
อ่า
เจ้าว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนี่
ใช่ เขาเจ้าถามมาท่านวะ
อันเราเบิ่งคลิปอยู่
เออ
<laughs> เออ
เออ เออเราติดตามเนาะ
แต่กระบอกเอิ้นขึ้นรถแล้วไว้บอกมันว่า
อ่ามานะแม่มาลาลูกสาวนะแม่
เนาะ
กอดกอดกอด
เออ
มามาตู้มา
ก็บอกลูกสาวนั่นกว่าไปดีเด้อลูกเด้อเดินทางปลอดภัยก็ว่าไปตัว
อ่า
เออ
บอกยันเราบอกตั้งแต่ท่านออกมา
บอกเขาบ่ได้ยินนำนี่
เนี่ยได้ยินนะบ่
เออ
เออเออเออ
เนาะ
เอาเอาเอา
นั่นแหละสิมา
เอาเอามาลาลูกแน่มาบอกให้ลูกเดินทางปลอดภัยแน่
อืม โด ย
ด้วย
เออเดินทางปลอดภัยเด้อลูก
มาได้ไงนะ
ไข่เลย
จำเราเคยไปได้ไปตลอดได้นะ
แม่ก็แนวนี้นะแม่
อืม มันค่อยเนาะอืมค่อย
เว้าง่าย เฮาผู้หนึ่งนะคำว่า
อืม
บอกว่าไปเดินทางปลอดภัยด้วยให้แล้วเราจะให้
มาบ่บุญนะ ไปกันเด้อบ่บุญเด้อ
ลองเบิ่ง
ไปกันเด้อไปขอนแก่นกันเด้อใช่ ผู้เห็น โอ้ยเออ
บอกมันต้องผู้อาวุโสกว่าอี
มาข่อยยังบ่เฒ่าพอว่านั่นเนาะ เออโอเคจ้ะไปโตะ บอกบ่บุญแน่
เดินทางปลอดภัยเด้อลูกเด้อ
ใส่น้ำตาบัดนี้
เฮ้ย โอ้ย
บ่ได้ดอก
บ่ได้แล้วว่าพี่มันมีหมูมีอยู่
มันต้องมันต้องอยู่ในความโลกความเป็นจริงบ่
แม่น
อืมหาน้องโมเอาไปให้เบิดแม่อย่าให้มันเหลือแม่นี่
บ่จงไว้ข่อยแน่
ฮะ
จงไว้ข่อยแน่
บ่
ไว้มันชุบจังหน่อยไว้ค่อยซะ
มามาพอได้กัน
เออเออคือเดี๋ยวเจ้าจะไปแย่งคือประตูเนาะนี่นะ
แล้วเดี๋ยวค่อยมาตาไว้อยู่เด้อน่ะ เออ
เออ
กลมกลมแคบ
นี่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 
ใส่ใส่
ประตูนี่นี่กันนี่
เออกู
ป้องป้องเปาะๆนี่แบบเจ้าเลย
นี่
เอาป้าหันแล้วเดี๋ยว
มัก
เดี๋ยวจิรักมาพากินละ
ไปไปจะเดินทางก็ได้ปะนี่เด้อตูเด้อบัดจุคูจุคนไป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 หาเจอกันอยู่ขอนแก่นพี่น้องเอ้ยบัดจุคูจุคนเดินทางก่อน บาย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 ไปปักละชายซิ่งขึ้นรถ อ่า